อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก วัวควายแล้วเนาะวัวควายแพะแกะหมูเรา ที่ยุงเยอะๆนะครับผมนำ อ่าตัวอย่างเนาะเครื่องดูดยุงซิโควา อ่าตัวนี้ผ่านจดสิทธิบัตรเนาะสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใช้ได้จริงเนาะได้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามคอก วัวคอกแพะคอกหมูเราเนาะคอกแพะคอกหมูเราที่ยุงเยอะๆอ่าอันนี้ก็คือความสูงนะครับที่ได้รับเครื่องแล้วก็ติดติดประมาณนี้นะครับถ้าติดสูงเนี่ยมันจะติดน้อยหน่อยเพราะว่ามันจะเข้าหัวค่ำพักเดียวถ้าติดต่ำเราเนี่ยมันจะมันจะติดเยอะ ติดถึงค่อนแจ้งเนี่ยครับอ่าดูนะครับ อ่าแล้วก็รัศมีรัศมีต่อตัวนะครับ รัศมีต่อตัวตัวหนึ่งก็ได้สิบห้าเมตรรอบวงกลมโดยประมาณเนาะสิบห้าเมตรยามกลางคืน อ่านะครับ สิบห้าเมตร อ่าครับผมเนาะ ก็ที่มาติดวันนี้ก็คือ ให้สมาชิกเราดูเนาะว่า ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงมีรับประกันให้หนึ่งปี อ่ามีรับประกันให้อีกหนึ่งปี ครับผม รับประกันหลอดไฟนะครับรับประกันหลอดไฟมอเตอร์ นะครับรับประกันให้หนึ่งปีเลยใช้กันยาวๆไปสำหรับสมาชิกเรา อ่านะครับตัวนี้เป็นงานหวายนะครับ ตรงนี้เป็นงานหวายก็เอาไปไว้ในบ้านได้ เอาไว้ในบ้านได้หลังบ้านได้ยุงเยอะๆเนาะเป็นของขวัญได้ครับปีใหม่ครับผม อ่านะครับ อันนี้ก็คอกงัวผมเองเนาะ คอกผมเองอันนี้ก็ยาวก็ร่วม สามสิบเมตรสามสิบกว่าเมตรกว้างก็ยี่สิบกว่าเมตรยี่สิบห้าเมตรยี่สิบเจ็ดเมตร ประมาณประมาณ ก็ตัวหนึ่ง รัศมีก็อย่างที่บอกครับสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรเนาะ อ่า ครับผมทำงานง่ายครับทำงานง่ายอ่าครับผม อ่าทำงานง่าย นะครับเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยเนาะเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์มอเตอร์ติดอ่าเปิดสวิตช์ไฟเลยครับ อ่าเปิดสวิตช์ไฟบนง่ายๆเช้ามายุงอยู่ในถุงเราใช้เชือกนะครับใช้เชือกอ่าล้อมเลยใช้เชือกมัดเลยแล้วก็ดึงออกแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟ ปิดสวิตช์ไฟแล้วก็มาปิดสวิตช์มอเตอร์ครับเป็นอันจบต่อหนึ่งคืนเนาะ จบต่อหนึ่งคืน อ่าทำงานง่ายครับผู้หญิงผู้ชายทำงานได้หมดเนาะแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนระวัง เรื่องโดนน้ำฝนหน่อยเนาะเพราะมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อ่าโอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ มีเบอร์โทรนะครับมีเบอร์โทรหรือ อ่าทักแชทได้ในเฟซเลยครับเนาะโดยตรงเลย อ่าสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ